สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวนมุมไม้บ้านนะคะ กอยบ้านย่าการ์เด้นนะคะ วันนี้มาอัปเดตไม้ที่สวนกันเนาะ วันนี้ไปเอาไม้มาใหม่สดๆร้อนๆเลย รีบกลับมาอัดคลิปให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ก็ เบอร์โทรติดต่อแม่ค้าเหมือนเดิมเลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สาม เจ็ด นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ แล้วก็ค่าจัดส่งแบบเหมาเหมาหนึ่งร้อยบาทนะคะ จะกี่กระถางก็ได้หนึ่งร้อยเนาะ ก็ทางร้านจะส่งเป็นตะกร้านะคะ แพ็คอย่างดีเลย รับประกันการขนส่งนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันเนาะว่ามีไม้อะไรมาใหม่เข้ามาบ้าง แต่ ก็คือวันนี้จะมีทั้งทั้งถูกทั้งแพงรวมกันผสมกันไปนะคะ ก็ บางตัว อาจจะราคาสูง ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจ ก็ ถามว่าต่อรองได้ไหม ต่อรองได้นิดหน่อย เพราะว่าบางตัวก็ได้มาตึงเหมือนกันเนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่ามีไม้อะไรเขาเข้ามาใหม่บ้างนะคะ มากันที่ไม้เริ่มต้นที่ไม้เบาๆกันก่อนเลยนะคะ ก็ วันนี้มี มีบุษราคำ อ่ามาแบ่งนะคะ บุษราคำ มาแบ่งหนึ่งกระถางนะคะ เป็นไม้ชิ้นตาเนาะ ด่างจัดทุกใบเลย กระถางนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ บุษราคำด่างเหลืองนะคะ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็จะมีไมเคน ไมเคนอ๋อไม่ใช่ไมเคนเป็นไมยาริอ๋ออันนี้จะเป็นตระกูลแนบอุลานะคะ อันนี้กระถางละแปดสิบบาท อันนี้จะเป็นวางข้อหนึ่งใบเนาะ แต่เขาด่าง ด่าง ด่างทุกใบนะคะ แปดสิบเนาะ แล้วก็มาอีกหนึ่งกระถาง อันนี้ก็วาง วางข้อสอง สองใบ อันนี้เริ่มยาวแล้ว กระถางนี้ขอที่หนึ่งร้อยนะคะ อ่า รู้สึกว่า อันนี้ด่างไหมเนาะ ยอด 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 ยอดนี้ด่าง ยอดนี้ด่างนะคะ จะด่างน้อยปะปลายนะคะ แนบอุรานะ แล้วก็มากันต่อที่กวักมรกตด่างเหลืองนะคะ ตัวนี้ทำใบนะคะ แล้วอันนี้ยอดใหม่เข้ามาใบแม่เขาทิ้งไปแล้วเนาะ เป็นอย่างนี้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ด่างเหลืองเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็จะมามีด่างขาวก้านเขียวนะคะ อันนี้ไม้มีหัวแล้ว มีรากมีหัวแล้วเนาะ แต่ด่างน้อย อันนี้หนูขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ทำหัวให้แล้ว ทำรากให้แล้วเนาะ มีอยู่สองกระถางนะคะ อันนี้กระถางที่สอง อันนี้กระถางที่สองเนาะกระถางที่สองด่างใบนี้นะคะ อ่า กวักมรกตละค่ะเลี้ยงไปนานๆได้เลยยาวๆได้เลยค่ะ อ่าถ้าเขามีเชื้อด่างยังไงเขาก็ ต้องเปิดด่างแต่เราก็อย่างว่าเนาะไม้ด่างเราต้องลุ้นนะคะ อ่าแล้วก็มาที่ละงด ละงดใบกล้วยด่างขาวมาเบิลนะคะตัวนี้เป็นตัวด่างน้อยเนาะตัวนี้ด่างน้อย ชำจนรากแบบทะลุ ทะลุกระถางแล้วนะคะอย่างนี้เลย อันนี้พี่ๆเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลย อ่าตอนจะส่งอาจจะมีเดี๋ยวจะซ้อนกระถางให้เนาะเผื่อแบบเดี๋ยวรากเขาจะเสียนะคะก็อันนี้ขอที่ อ่าหนึ่งร้อยบาทละกันค่ะ อันนี้หนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็น กุ้งมาโยอิกุ้งมาโยอิฟอร์มหน้าแคบนะคะ นี้ ในกลุ่มเขายังขายหลักพันกันเนาะอันนี้เอามาแบ่งปันไม้ทำเองนะคะแต่คือต้นทุนอยู่ที่ตอแหละ <laughs> อันนี้หนูขอที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่า พี่ๆคนไหนยังไม่มีเก็บได้นะคะ หกร้อยห้าสิบเนาะ แล้วก็จะมาต่อกันที่อัลโบอัลโบวันนี้พิเศษเลย ขอที่หนึ่งร้อยบาทใบเขามีตำหนิเนาะอันนี้ใบใหม่เขามาแล้วเนาะอันนี้ตัว half จะเป็นด่าง half เลยต้นนี้แต่ใบเขาเสีย มันไหม้นะคะ อันเนี้ยขอที่หนึ่งร้อยกระถางนี้ก็ขอที่หนึ่งร้อยเป็นไม้ยอดนะคะ อันนี้หลุดด่างเนาะอันเนี้ยเขาด่างมาแต่ ใบเขาไหม้ก็มาที่ไม้แรอีกหนึ่งตัวนะคะกางเขนด่างเนาะตัวนี้จะเป็นด่างขาวนะคะตัวด่างขาวอ่า มาเบิลหรือด่างขาว ฟูมินเนาะ อันนี้จะเป็นไม้ตอนะคะเป็นไม้ตอแบบนี้เลย อย่างนี้เลยแต่อาจจะต้นเล็กนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาเป็นไม้ตอเนาะ อันนี้ได้ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเนาะแล้วก็จะมีราคาเบาลงมาอีกนิดนึงแต่ต้นไซส์ใหญ่แล้ว ไซส์ใหญ่แล้วมีหูแล้วเนาะด่างขาวมาเบิลนะ ด่างขาว ตัวมิ้นตัวตัวมิ้น อันนี้ขอที่หนึ่งพันสองร้อยนะคะ ด่างขาวมิ้นหนึ่งพันสองร้อย แล้วก็มาที่ด่างเหลืองด่างเหลืองตัวนี้เป็นไม้ตอนะคะ ไม้ตอใบใหม่ล่าสุดด่างนะคะรับประกันว่าด่างเลย อันนี้ขอที่เก้าร้อยห้าสิบเนาะ ไซส์มันเล็กหน่อยอ่าได้มาราคาเบาหนูก็ปล่อยเบานะคะ แล้วก็มาที่ต้นใหญ่เนาะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่อยู่ที่อ่าไซส์นี้มันด่างจัด ด่างจัดอันนี้มีตำหนิเยอะหนูให้ไปที่ สองพันสองร้อย นะคะ ที่จริงอ่ะในกลุ่มใหม่ขายยังยังขายอยู่กันที่ สามพัน ถึง สี่พัน นะคะอันนี้หนูได้มาแบบ ราคาแบ่งปันหนูก็เป็นราคาแบ่งปันไปให้เนาะ อันเนี้ยขอที่สองพันสอง กางเขนได้มาแรงมากอาจจะลดได้นิดหน่อยหรืออาจจะได้เป็นรวมส่งให้นะคะ อันนี้ต้นนี้สองพันสองเนาะเดี๋ยวไลน์ถ้าคนไหนสนใจก็ทักมา หาหนูได้แล้วก็ เดี๋ยวถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะแล้วก็มาที่ต้นนี้ต้นนี้ด่างสวยมาก ลายสเตียสวยมาก ต้นนี้ขอที่สองพันแปดร้อยนะคะเป็นไม้ อันนี้เป็นไม้ตอนะมีมีหน่อแล้วหนึ่งหน่อ หนึ่งหน่อเนาะ มีตำหนิ ตำหนิหนึ่งใบ อันนี้ขอที่สองพันแปดร้อยนะคะใบใหม่มา ใบใหม่กำลังมาเลย สองพันแปดร้อย บาทมากันต่อที่ไม้อีกหนึ่งตัวนะคะโจปีไอตัวนี้ยังแรงอยู่เหมือนกันนะคะโจปีไอด่างเหลืองนะคะอันนี้ใบใหม่ล่าสุดเนาะใบใหม่ล่าสุดนะคะ ใบใหม่ล่าสุด อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนี้ใบรองอันนี้ใบรองเป็นไม้ตอนะคะลูกเพียบเลยหน่อกำลังแทงเยอะเลยนะคะ อันเนี้ยวางใบเขาก็ยังขายกันอยู่ที่ พันห้าถึงสองพันนะคะวางใบแล้วเปิดใบมาหนึ่งใบนะคะ อย่างนี้ยังแรงอยู่นะคะ อันเนี้ยขอที่สามพันแปดร้อยนะคะเป็นไม้ตอเนาะ อันนี้เป็นไม้ตอ หน่อหน่อกำลังมาเพียบเลยนะคะสามพันแปดร้อยนะคะใครพี่คนไหนที่แบบเป็นสายทำเนาะ ถ้าไม่ออกหนูเก็บ ทำแล้วก็มาเฉลี่ยขายแบบราคาเบาๆให้พี่ๆกันดีกว่าเนาะถ้าถ้ามันไม่ออกนะคะ <laughs> เสียดายมากเลยหนูเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันเป็นเป็นกำลังแทงหน่อเยอะๆอย่างนี้เลยเนาะ อันนี้สามพันแปดร้อยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ อ่ามอนกระดูกนะคะมอนกระดูกมีอยู่สามกระถางนะคะมีสะมีเจ็ดร้อยห้าสิบสองกระถางนะคะนี้กระถางที่หนึ่งเนาะ อันนี้กระถางที่สอง เจ็ดร้อยห้าสิบกระถางที่สองนะคะแล้วก็จะมีฟอร์มเจ็ดร้อยอันนี้คือมันจะเล็กกว่ากันเนาะอันนี้ฝนมันตกดินดินมันกระเด็นใส่กระถางนะคะ อันนี้ฟอร์มใบฉีกแล้วอันนี้ขอที่เจ็ดร้อยนะคะกระถางนี้เจ็ดร้อยแต่ฟอร์มเขาเล็กกว่าสองต้นเมื่อกี้นิดนึงนะคะ แต่เขาฟอร์มฉีกแล้วเนาะอันนี้ขอที่เจ็ดร้อยนะคะ เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทมีหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบมีสองนะคะแล้วก็ต่อมากันที่มอนมิ้น มอนมิ้นไซส์นี้อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะคะเข้ามิ้นแล้วนะคะ สวยมากอันนี้ก็เข้ามิ้นแล้ว อันนี้กระถางนี้มันอยู่ในกระถางหน้าหกเนาะเดี๋ยวหนูซ้อนกระถางหน้าแปดไปให้เนาะสองพันห้าร้อยนะคะรายการแบบนี้เลยบาร์โค้ดอย่างนี้เลย สองพันห้านะคะ มอนมิ้น สองพันห้า แล้วก็จะมีแบบเบาๆด้วย แบบเบาๆ แบบเบาๆกระถางนี้แปดร้อยห้าสิบ อันนี้ด่างนะคะ ด่างนิดนึง ด่างนิดนึง ด่างปลายใบ อันนี้แปดร้อยห้าสิบนะคะ มอนมินเนาะ พี่ๆคนไหนที่แบบว่าสายมา แบบมือใหม่จริงๆ แนะนำเลี้ยงตัวนี้ไปก่อนเนาะ มาอีกหนึ่งกระถางนะคะ ที่แบ่ง อันนี้ไซส์ใหญ่นิดนึง ไซส์ใหญ่แต่ลายก้านอนาคตไกลมาก อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ แต่ ทั้งหน้าใบเขาจะด่างแค่นี้ แต่คือลายก้านนี้คือรับประกันว่าใบต่อมาเนี่ยต้องด่างสวยมาก อันนี้ขอที่หนึ่งพันบาทนะคะ กระถางนี้เนาะ อันนี้ใบวางเนาะ ใบวางนะคะ แล้วก็มากันต่อที่อีกหนึ่งกระถาง มอนมิ้นอีกหนึ่งกระถางนะคะ อันนี้ขอที่สองพันบาทนะคะ สองพันเนาะ ไม้ทั้งหมดสี่ใบ อันนี้ด่างน้อย อันนี้ด่างน้อย อันนี้ อันนี้ด่างเข้าฟูมินแล้วนะคะ ด่างทุกใบนะคะ อันนี้ลายก้าน โอ้ท้องสวยมาก อันนี้ขอที่สองพันบาทนะคะ ฟูเอ่อเป็นมอนมิ้นนะ สองพัน แล้วก็มากันต่อที่ก้านส้ม ก้านส้มไม้ตอ ตอข้างล่างอ่ะ มันเป็นตอซ้อนตอเขาแบบทำจำนวน ไว้นะคะ หนูไม่แน่ใจว่าด้านล่างอ่ะเขามีตาอีกไหม แต่หลอดใหม่มาแล้วเนาะ หลอดใหม่มาแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะด่างไหมต้องรอให้เขากางใบก่อนนะคะ แต่อันเนี้ย ด่างนะคะ อันนี้ก็ด่าง อันนี้คือยอดใหม่เขาเนาะ อันนี้จะเป็นไม้วางใบนะคะ อันนี้ขอที่สองพันบาทเนาะ สองพัน แล้วก็มา ที่ เงินหนาด่าง เงินหนาด่าง ใบใบแหลมนะคะ อันนี้ขอที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ห้าร้อยห้าสิบเนาะ เงินหนา ห้าร้อยห้าสิบ อ่า แอมเมรอนควีน อันนี้ให้ไปเลยห้าร้อย ยอดเยอะๆแบบนี้พี่ๆเอาไปหั่นได้เลยนะคะ ห้าร้อยเนาะ แอมเมรอนควีน ลายเขาสวยมาก ลายสวยมาก ลายนี้สวยมาก ห้าร้อย แล้วก็มาที่หน้าวัวหัวใจ ร้อยห้าสิบ หน้าวัวหัวใจร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดเนาะ ปลายใบมีตำหนินิดนึง ร้อยห้าสิบ แล้วก็มาที่สตรอเบอรี่ไอซ์ สตรอเบอรี่ไอซ์กระถางต้นใหญ่ๆเลย อันนี้ขอที่หนึ่งร้อยนะคะ ก็มากันต่อที่ Pool Enjoy Pool Enjoy Pool Enjoy นี้เป็นไม้วางใบนะคะสอง สองข้อ สอง สองข้อนะคะ อันนี้ใบใหม่เข้ามาแล้วเนาะ อันนี้ขอที่หนึ่งร้อยบาท เหลือกระถางเดียวแล้วนะคะ Pool Enjoy เนาะหนึ่งร้อย แล้วก็มาต่อกันที่พี่นาค พี่นาคด่าง สวยลายสวยมาก สีออก ออกชมพูชมพูเหลืองแบบคาราเมล คาราเมลเลย คาราเมล bubble อันนี้ออกแดงมาก อันนี้ขอที่ หนึ่งพันแปดร้อยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทเนาะ อ๋อ ไม่ใช่ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย เกือบ เกือบไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อยนะคะ หนึ่งพันหกร้อยเนาะ คาราเมล marble วางข้อนะคะ เป็นไม้วางข้อ สีแบบเจ็บมาก อย่างนี้เลย ลายก้าน หนึ่งพันหกร้อย อันนี้ได้ก็ได้มาตึงเหมือนกันแบบ เอามาเพราะลายและสีเขาเลยนะคะ หนึ่งพันหกร้อยนะคะ อืม แล้วก็มากันที่ไม้เบาๆอีก สักหนึ่ง อันนี้จะเป็นวินสันนะคะ วินสันลูกผสมเนาะ อันนี้ใบเขาแบบ น่าจะเป็นโรค หรือใบเขาก็หงิก อันนี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ใบใหม่มาแล้ว ใบใหม่มาแล้วสวยมาก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้มีตำหนิบ้างนะคะ อันนี้ใบเก่าๆอยู่ด้านล่างเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มากันที่ พาราโซ พาราโซนะคะ ฟิโดพาราโซ พาราโซ อันนี้ขอที่หนึ่งร้อย ต้นใหญ่แล้วเนาะ ขอที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ พาราโซเนาะ หนึ่งร้อย แล้วก็มาที่อันนี้ อ่า โอบิกัวมายูน่านะคะ โอบิกัวมายูน่า อันนี้ใบด่างสวยมาก อันนี้มีตำหนินิดนึง อันนี้ใบไม้มันกระแทกใส่เนาะตอนฝนตกนะคะ ก็เลยเป็นรูเนาะ แต่ใบเขาสวยมาก ใบเขาสวยมาก อันนี้ใบวางข้อเนาะ เป็นไม้วางข้อนะคะ เอาไปขึ้นหลักแล้วว่าใบเขาจะใหญ่กว่านี้เนาะ อันนี้ขอที่หนึ่งร้อย แล้วก็มาที่ฟิโลดาบเงิน ฟิโลดาบเงินต้นใหญ่แล้ว อันนี้ขอที่ห้าสิบบาทเหมือนเดิม แล้วก็พิงปินเซต กาแล็กซี่นะคะ กาแล็กซี่ อันนี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็จะมีเป็นภูงาช้างเนาะ ภูงาช้างอันนี้ขอที่สามสิบห้า สามกระถางร้อยนะคะ แล้วก็จะมาที่พาราโซอีกหนึ่งตัว ก็จะมาพาราโซอีกหนึ่งกระถางนะคะ อยู่ในกระถางหน้าแปดนะคะ อันนี้ใบใหม่ สวยมาก ใบใหม่สวยมาก ต้นใหญ่ด้วย ต้นใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ขอที่หนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะ ไซส์นี้ก็ขอที่หนึ่งร้อยนะ กระถางหน้าแปดนะคะ ไม้ทำเองเนาะ อันนี้ขอที่หนึ่งร้อย แล้วก็มากันที่หางหงหรือบ็อกซีนะคะ บ็อกซีเอาไป ราคาเดิมเลยสามร้อยห้าสิบ พอดีว่า มันเป็น น้องก็คือที่ที่สวนไม่ค่อยได้ฉีดยานะคะเขาอาจจะแบบ หยิกๆหย่อยๆแบบนี้ แต่ด่างด่างทุกใบ ด่างทุกใบนะคะ แนะนำให้เลี้ยงแดดนะคะ แดดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ด่างเขาจะแบบด่างเหลืองสวยมาก อันนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ บ็อกซีด่างเนาะสามร้อยห้าสิบ แล้วก็บ็อกซี่อีกหนึ่งกระถางนะคะ อันนี้ก็มีตำหนิบ้างเนาะ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดเลย กระถางนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้จะไซส์ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นะ แต่ใบเขามีตำหนิ ถ้าพี่ๆเอาไปเลี้ยงแบบ ตัด ถ้าเห็นแบบลกหูลกตาตัดทิ้งออกเลย เพราะว่าบ็อกซี่อ่ะเขาก็ยังในตลาดเขายังขายหลักพันกันอยู่นะคะ ถ้าไซส์ขนาดเนี้ย ไซส์ใหญ่มาก วันนี้ให้ราคาพิเศษเลยสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ บ็อกซี่หรือหางหงด่างเนาะ นี่หนูเลี้ยงล่มไป มันก็เลยสีก็จะกลืนหน่อยนะคะ พวกนี้เขาชอบแดดเหมือนพาราโซอะค่ะ ถ้า ถ้าเลี้ยงแดดหน่อย แดดห้าใต้สแลนห้าสิบอย่างเงี้ย เขาก็จะด่างสวยห้าสิบเจ็ดสิบอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวก็ ยังไงอะ พี่ๆเอาไปเลี้ยงดูเนาะ เพราะว่าบริเวณบ้านหนูมันอยู่ใต้ร่มไม้ มันก็เลยอาจสีอาจจะกลืนนะคะ อันนี้รับประกันไม่ได้เลยว่าสีจะกลืนไม่กลืน <laughs> คือแบบ อยู่ที่สภาพแวดล้อมจริงๆต้นไม้ค่ะ ทุกต้นเลยจะเป็นไม้ด่างไม้เขียวนะคะ ก็มันอยู่ที่สภาพแวดล้อมในการเลี้ยงดูเนาะว่าจะสวยไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนี้อาจจะมีเพียงเท่านี้เนาะ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม ทางช่องสวนมุมไม้บ้านด้วยนะคะ แล้วก็ทางช่องของบ้านย่าการ์เด้นด้วยนะคะ ของบ้านย่าการ์เด้นจะพยายามอัพให้ได้ทุกอาทิตย์นะคะ ของน้องเจมก็จะพยายามอัดให้ได้ทุกอาทิตย์เช่นกันนะคะ เพราะว่าบางทีอะไม้อาจจะมีน้อยอาจจะไม่ได้ลงให้นะคะ จะพยายามหาไม้ช่วงนี้ไม้หายากมาก ราคาที่แบบว่าไปต่อได้เนาะ หรือจะแบบมาแบ่งปันให้พี่ๆเบาๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามทั้งสองช่องทางด้วยนะคะ ของบ้านย่าการ์เด้น แล้วก็ของสวนมุมไม้บ้านด้วยนะคะ ก็ถ้า ลูกค้าคนไหน add ไลน์ของก้อยไม่ได้เนาะก็ไปทักที่เพจบ้านย่าการ์เด้นก็ได้นะคะ อาจจะสะดวกกว่าการ add ไลน์เนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ อ่าฝากอุดหนุนร้านเล็กๆร้านนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็วันนี้ขอตัวแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย